สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับซีซั่นที่ หกสิบแปด เป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่น่าสนใจในรูปแบบของการแข่งขันนะครับจัดทีมมา สาม ทีมให้คู่แข่งเลือกหนึ่งนะครับรอบรองชนะเลิศฮะเป็นการพบกันระหว่างคุณจอมแชมป์หกสมัยฮะพบกับคุณเนยแชมป์สองสมัยเอาอีกแล้วครับมันแน่นอนไปดูกันเลย
สวัสดีครับผม เอส ที ซี เนยครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ จอมครับ เจอกันครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วครับซีซั่นนี้จัดทีมมาสามทีมให้คู่แข่งเลือกเจอหนึ่งทีมครับมาดูทีมของคุณจอมก่อนครับนี่ทีมชุด A นะฮะ สี่ หนึ่ง สอง สาม ลูมินิเก้เป็นหน้าเป้านะครับ ทีมชุด B ยังเป็นแผนเดิมแต่ว่าเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะฮะนักเตะต้องไม่ซ้ำกันด้วยนะครับแต่ละชุดทีมนะครับชุดทีม C ของคุณจอมครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะฮะฟอร์ลันกับแรดฟอร์ดเป็นคู่ศูนย์หน้านะครับและคุณเนยจะต้องเลือกว่าจะเจอทีมไหนนะฮะคุณเนยบอกว่าอยากโดนลุงลุมยิงอะจัดมาหน่อย <laughs> นั่นหมายความว่าคุณจอมจะต้องใช้ทีมชุด A ที่มีลูมินิเก้เป็นหน้าเป้าชุดนี้ครับอ่ามาดูฝั่งทีมของคุณเนยฮะนี่ทีมชุด A ฮะ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับตอเลสกับโรนัลโดเป็นคู่หน้าครับทีมชุด B ของคุณเนยเป็น False Nine นะครับเอ็มบัปเป้เป็น เอส เอส ตรงกลางนะครับ ทีมชุด C ของคุณเนยนะครับก็เป็น False Nine สี่ สาม สาม นะครับแรดฟอร์ดยืนตรงกลางนะครับคุณจอมว่ายังไงฮะคุณจอมก็บอกว่าอยากโดนแลสเหมือนกันมามันๆหน่อย <laughs> ไอ้ยาจัดไป <laughs> นั่นหมายความว่าคุณเนยจะต้องใช้ทีมชุด C ชุดนี้ฮะที่มีแรดฟอร์ดครับมาดูการจัดทีมลงเล่นเลยฮะฝั่งของคุณเนยนะครับ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานครับคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์กับโซแคมเบลแบ็กซ้ายเดนิสเออร์วินครับแบ็กขวาดีแคไลส์นะฮะมิดฟิลด์ตัวรับคาเซมิโร่ครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนเฟเดริโกบาเบเด้กับเดวิดเบคแฮมนะครับปีกด้านซ้ายโรนัลดินโญ่ครับด้านขวาเลโอเนลเมสซี่ครับแล้วก็ เอส เอส False Nine ตรงกลางนะครับเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับทางด้านชุดทีม A ของคุณจอมนะครับจัดตัวจริงจะเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม ผู้รักษาประตูเป็นอีเกกาซิยาสครับคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นลูคัสเอเนสกับโซแคมเบลครับแบ็กซ้ายแอนดรูว์โรเบร์ตสันครับแบ็กขวาอาดาวิดอาราบามิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่านะครับมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนโรนัลดินโญ่กับลีโอเนลเมสซี่นะครับปีกด้านซ้ายเลรอยซาเน่ครับด้านขวาเดยันคูลิเซฟสกี้นะครับผมหน้าเป้าก็เป็นลุงลุมนะฮะคาวไฮลูมินิเก้อย่างที่คุณเนยอยากเจอนั่นเองนะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งคุณเนยจะเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีแดงครับโมเดลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาดูจังหวะเขี่ยของคุณเนยก่อนครับบอลทะลักไปถึงแลสซี่สไลด์เสียบอ้าวได้บอลด้วยครับพักแล้วยิงติดเซฟครับมา ทักทายก่อนเลยฮะ อ้าวยังเคลียร์ไม่พ้นครับโรนัลดินโญ่ทักทายอีกทีหนึ่งก็ติดเซฟสองครั้ง เจ็บมือสองรอบติดครับอีเกกาซิยาสของคุณจอมครับดูฮะเคลียร์ไปไม่ขาดนะครับโรนัลดินโญ่เก็บขโมยมาได้แล้วต้องออกแรงเซฟสองครั้งติดนะครับคุณจอมใช้โมเดลของทีมชาติอิหร่านนะครับ มาดูจังหวะลูกเตะมุมครับเมสซี่ปั่นด้วยซ้ายเข้าไปโถมมาไม่โดนใครเลยฮะ เลยไปหมดเลยครับออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ คุณจอมก็อย่างที่บอกไปนะแชมป์หกสมัยเลยนะฮะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ครองแชมป์มากที่สุดในรายการของเรานะครับผมยังไม่มีใครเทียบเท่านะหกสมัยเลยนะครับส่วนคุณเนยก็โอ้เข้าชิงเยอะเหมือนกันนะอกหักเพิ่งจะอกหักไปซีซั่นที่แล้วนะครับซีซั่นที่หกสิบเจ็ดนะฮะแพ้นัดชิงให้กับคุณโตไปนะครับแล้วซีซั่นนี้ก็เข้าชิงอีกแล้วครับแกยังไม่เคยตกรอบแรกเลยนะฮะ <laughs> ถามว่าทำไมเจอหน้ากันบ่อยจังยังไม่เคยตกรอบแรกเลยครับลงทีไรเนี่ยมารอบลึกๆตลอดนะครับ อ้าวลำหน้านะฮะ คือไม่ว่าจะจัดรูปแบบการแข่งขันซีซั่นแบบไหนนะฮะ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นคุณเนยคุณจอมในเข้ารอบลึกๆตลอดครับ <laughs> จัดมาเลยขอให้บอกฮะ เล่นได้หมดทุกแผนทุกสไตล์ทุกข้อจำกัด ดูจังหวะแรดฟอร์ดก่อนครับมาทางด้านขวาไม่ถึงฮะติดแอนเดอร์โรเบร์ตสันแต่ว่าเมสซี่ไปขโมยมาได้เมสซี่หักเข้าซ้ายแล้วปั่นติดหัวแคมเบลแล้วยิงโอ้โห โอ้ลูกซ้ำครับเมสซี่ เดี๋ยวต้องดูว่าติดเซฟของคาซิยัสหรือว่าติดบล็อกศีรษะของโซแคมเบลครับ แล้วบอลปิ้น กระดอนกลับมาที่เมสซี่ยิงนิ่มๆเข้าไปเลยครับ คาซิยัสเสียการทรงตัวไปแล้วนะเดี๋ยวดูครับ ล็อกเข้าซ้ายโอ้โหเต็มๆเหมือนหัวไหล่หรือแขนของแคมเบลนะครับแต่เกมนี้ไม่มีแฮนด์บอลนะครับ <laughs> บอลกระดอนกลับไปที่เมสซี่พอดีเลยครับแล้วกาซิยัสเนี่ยบินบินเซฟลมไปแล้วนะฮะ โอ้เหนื่อยตั้งแต่ต้นเกมครับกาซิยัสแล้วโดนไปแล้วหนึ่งลูกฮะเอาละครับคุณเนย ขึ้นนำคุณจอมไปก่อนครับจากเลียโนเลเมสซี่ครับนาทีที่สิบสอง คุณจอมบุกมาทางด้านซ้ายครับซาเน่ปาดเข้าไปเวียร่าตั้งป้อม <laughs> จะจ่ายให้กับลูมินิเก้ครับติดเบคเคนบาวเออร์ จะขึ้นเกมก็ฉลับพวกเดียวกันเองครับเป็นบอลบุกของคุณจอมต่อซาเน่วนนะวนแล้วโยกโอ้โหสวยทีเดียวครับโยกตัดเข้าไปงัดแล้วลูมินิเก้พักแล้วจับยิงโอ้โห เอ้ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหต้องชมตั้งแต่เอลอยซาเน่นะครับยังผิวเลยฮะ โอ้โยกหมุนแล้วโยกอีกทีนึง ตักลูกนี้พักอกแล้วตวัดจับยิงหุ่งดีดด้วย โอ้เหนือจริงฮะทั้งคนยิงคนจ่ายครับ ดูซาเน่ฮะ งัดลูกนี้เข้าไปพักอกบอลกระดอนรอบอลลงพื้นนะครับวิ่งตามเล่นต่อแล้วจิ้มเข้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคุณจอมตีเสมอคุณเนยได้แล้วครับจากคาวไฮลูมินิเก้คุณเนยบอกว่าอยากโดนลุงลุมยิงนะฮะตอนนี้ลุงลุมยิงไปแล้วหนึ่งฮะ <laughs> แต่แลสซี่ยังยิงไม่ได้นะครับคุณจอมบอกว่าอยากโดนแลสยิงเหมือนกันแต่แลสซี่ยังยิงไม่ได้นะหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้ติดส้นเท้าครับ แต่บุกต่อคุณจอมฮะคูลิเซฟสกี้ติดฉลับคาเซมิโร่ครับ ยังเก็บได้อยู่ที่โรนัลดินโญ่ครับไปทางด้านขวาอาราบาเติมขึ้นมาครับเมสซี่จ่ายสั้นๆคูลิเซฟสกี้ครับดึงเออร์วินออกไปตบย้อนกลับมาที่อาราบาอาราบาจ่ายด้วยซ้ายติดคาเซมิโร่ครับคาเซมิโร่มองทางด้านซ้ายโรนัลดินโญ่โล่งครับและสอดพักแล้วจ่าย one two คืนที่โรนัลดินโญ่ไปดวลกับแคมเบลครับข้างในก็มีเมสซี่จ่ายเข้ามาเมสซี่เข้าฮอตโอ้โห ติดเซฟคาซิยาสครับนี่จริงๆเซฟได้หลายจังหวะแล้วนะครับคาซิยาส แล้วเซฟลูกยากๆครับ ดูโรนัลดินโญ่หักเข้ามาเมสซี่เข้าฮอตครับ บอลไม่ได้เลียดด้วยนะฮะ แต่ก็ยังติดมือของคาซิยาสครับ เป็นลูกเตะมุมของคุณเนยครับเดวิดเบคแฮมล่างมัดริดฮะ จ่ายลูกสูตรมาที่เดนิสเอวินโดนโรนัลดินโญ่ขโมยไปครับแล้วคุณจอมจะสวนแล้วครับเมสซี่จ่ายยาวๆลูมินิเก้พักไว้ที่คูลิเซฟสกี้ครับทางซ้ายมีซาเน่ทางขวามีลูมินิเก้ให้ไปที่ลูมินิเก้แตะหลบแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ เห็นแล้วครับว่าดึงโอลิเวอร์คานออกมานะครับคุณจอม คุณเนยไม่มีทางเลือกแล้วครับต้องเรียกคานออกมานะฮะ เนี่ยครับพอออกมาปุ๊บเห็นเลยฮะหัวทองทองออกมาแตะหลบนิดนึงนะฮะยิงนิ่มๆเข้าไปครับจากลูกสวนกลับจากลูกเตะมุมครับ โอ้โหเลือกได้เลยครับคูลิเซฟสกี้ สามประสานหน้าแบบนี้ก็เป็น ข้อดีนะฮะมีตัววิ่งฉีกดึงซ้ายขวาเลือกได้นะครับจังหวะสวนกลับแบบนี้ครับ เอาละครับคุณเนย ยิงก่อนหนึ่งลูกตอนนี้คุณจอมยิงกลับสองลูกรวดครับ แต่เวลายังมีอีกเยอะครับรอบรองชนะเลิศเนี่ยแข่งแปดนาทีนะฮะ เอเนเดสแย่งบอลไปได้ครับเป็นบอลของคุณจอมอีกครั้งหนึ่งเมสซี่ออกไปทางด้านขวาครับคูลิเซฟสกี้ให้มาที่ลูมินิเก้โดนเบคเคนบาวเออร์เบียดไหลต่อไหลแล้วก็แย่งบอลกลับไปได้เมสซี่พักตวัดมาตรงกลางครับแลตซี่จ่ายลูกนี้โรนัลดินโญ่หลุดมาครับหลุดมามุมแคบตบเข้ามาแล้วแรดฟอร์ดจะยิงติดบล็อกแคมเบลครับมา โอ้ช่วยกันได้ดีครับคู่เซนเตอร์ของคุณจอมแล้วจะสวนเลยครับซาเน่ให้ไปที่ลูมินิเก้รอจังหวะพลิกพลิกได้ไหมมา เกือบจะพลิกได้เหมือนกันฮะรอจังหวะให้กองหลังเข้านะครับแล้วหลุดแล้วครับเมสซี่หักเข้าโอ้โหหักเข้าขวาครับยิงโอ้โหเข้าไปทั้งคนทั้งบอลครับ สองประตูต่อสองครับคุณเนยตีเสมอได้แล้ว โอ้แล้วก็เดาว่าน่าจะล็อกเข้าซ้ายเพื่อปั่นนะฮะแต่ว่าเห็นประตูเห็นคาซิยัสออกมาเนี่ยหักเข้าขวาเลยนะครับ แต่หลบคาซิยัสดูฮะ จะหักเข้าซ้ายเพื่อปั่นซ้ายก็ได้นะครับเมสซี่ด้วยแต่ว่าเห็นคาซิยัสออกมากดดันแล้วนะครับตบเข้าขวายิงมุมแคบเข้าไปเลยฮะ ง่ายกว่านะครับดูฮะโอ้โหไหวพริบ ปฏิภาณดีทีเดียวครับ <laughs> เข้าไปทั้งคนทั้งบอลนะ สองประตูต่อสองครับคุณเนยตีเสมอได้แล้วครับไม่ต้องรอนาน สามสิบหกนาทีครับ คู่นี้เนี่ยรอบรองชนะเลิศไม่เคยเจอกันเลยนะครับผมเป็นที่น่าแปลกใจนะอาจจะเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกนะฮะแต่ว่าประวัติที่ผ่านมานะครับผมรอบสุดท้ายเนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนในรอบรองชนะเลิศนะฮะรวมถึง นัดชิงชนะเลิศก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่เราได้เห็นทั้งสองท่านเนี่ย บ่อยนะครับผมในรอบลึกๆนะฮะแต่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับในรอบรองชนะเลิศนะฮะนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกเลยนะครับในรอบรองชนะเลิศโอ้โหถือว่า เป็นการเจอกันครั้งแรกในรอบรองชนะเลิศของ บี ซี แอล เรานะครับ ต้องดูว่าใครจะเอาชนะแล้วก็เข้าไปชิงชนะเลิศ ไล่ล่าแชมป์เพิ่มนะครับอ้าวเข้าไปแล้วครับแรดฟอร์ดสามประตูต่อสองครับแม่พูดเพลินไปหน่อย ยิงได้แล้วครับ ลูมินิเก้ฝั่งนู้นยิงได้แรดฟอร์ดต้องยิงได้ครับ แต่ว่าคุณจอมบอกว่าอยากเจอแรดฟอร์ดยิงฮะนี่ยิงเลยครับ โอ้โหคาซิยาส บทจะโดนก็โดนมาสองลูกเหมือนกันครับต้องชมโรนัลดินโญ่อีกแล้วครับคนจ่ายคนเดิม โรนัลดินโญ่ของคุณเนยเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับในขณะที่โรนัลดินโญ่ของคุณจอมเนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ เอาแล้วครับคุณเนยขึ้นนำคุณจอมอีกครั้งหนึ่งครับสามประตูต่อสองจากมาคัสแรดฟอร์ดครับ โรนัลดินโญ่วนหนึ่งรอบครับโดนแคมเบลมากดดันโอ้โหแคมเบลออกมาแล้วต้อง เก็บบอลให้ได้นะครับเก็บบอลได้แล้วทดสองนาทีเป็นจังหวะบุกของคุณเนยครับแรดฟอร์ด speed หาพื้นที่ว่างไปไม่ได้ต้องฝากไว้ที่เมสซี่คืนแรดฟอร์ดแคมเบลฝั่งนี้ก็ดักได้เหมือนกัน โอ้แล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปนะครับ คุณจอม ตีเสมอได้นะครับในช่วงก่อนหมดเวลาประมาณสิบนาทีแต่ว่าคุณเนยก็มายิงหนีไปอีกหนึ่งลูกครับสามประตูต่อสองมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ ให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยนะฮะเปิดเกมลุกกันเข้าใส่ไปเลย ครึ่งหลังเริ่มต้นนะครับสลับฝั่งกันแล้วนะฮะคุณจอมจะบุกจากซ้ายไปขวาครับบอลมาอยู่ที่ซาเน่ครับคืนมาที่โรนัลดินโญ่หักเข้ามา ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับเข้ามือของโอลิเวอร์คาน คานออกมาทางซ้ายครับ โรนัลดินโญ่พักได้สวยโดนกดดันต้องย้อนกลับมาก่อนครับคืนมาที่โรนัลดินโญ่ เดนิสเออร์วินเบิ้ลลูกนี้เบาไปได้หลุดไปครับหักเข้าขวามาง้างเท้ายิงแล้วนะครับแต่ก็ติดบล็อกของเอเนเดสอย่างดีที่สกัดจังหวะสุดท้ายไปได้ครับ ไม่งั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งประตูของคุณเนยครับ ใจร้อนไปหน่อยครับคุณจอมจังหวะนี้คูลูเซฟสกี้ยังไม่พร้อมนะครับ บอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณเนยต่อฮะ เออร์วิน โรนัลดินโญ่ เบาไปเด้ คืนไปที่โรนัลดินโญ่ครับเจอกับแคมเบล แคมเบลใช้ความใหญ่บังแล้วก็ เบียดแย่งบอลกลับไปครับ แคมเบลของคุณจอมเนี่ยเป็นไอคอนนะแคมเบลของคุณเนยจะเป็น legend player นะครับอ้าวแล้วขโมยกลับมาได้ครับแรดฟอร์ดยังได้อยู่ที่เบลเบเด้ไปให้กับเมสซี่ยิงลุยซ้ายครับสี่ประตูต่อสอง โอ้เรียเนลเมสซี่ครับนี่เป็นร่างผมยาวนะครับแฮตทริกไปเลยนะฮะ ครึ่งแรกยิงได้สองลูกครับเมสซี่ ครึ่งหลังยิงเพิ่มได้อีกหนึ่งลูกครับต้องชมเฟเดริโกบาเบเด้นะครับ จ่ายลูกนี้ขาดเลยฮะ เห็นเมสซี่ ขยับมาด้านในนะครับจ่ายลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะ ข้างในก็มีแคมเบลนะครับ เซนเตอร์ของคุณจอมแคมเบลกับเอเนเดสนะ เอเนเดสเนี่ยไปประกบข้างนอกแล้วนะครับข้างในก็เหลือแคมเบลคนเดียวครับเอาแล้วครับ หนีห่างไปเป็นสี่ประตูต่อสองครับคุณเนยจากลีโอเนลเมสซี่ครับเป็นประตูที่สามของเมสซี่ เอา เกี่ยงกันหรือยังไงครับบอล เสียบอลไปเลยครับคุณจอมแต่ว่าลูมินิเก้จะขโมยฮะแคมเบลยังยึกยักยังประคองไว้อยู่คูลิเซฟสกี้ลูมินิเก้คูลิเซฟสกี้จะยิงลูกนี้ มันแรงไปครับลูกจ่ายคืนของลูมินิเก้ไม่โดนบอลนะครับบอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับผ่านไปหกสิบนาทีนะครับยิงกันไปหกลูก คุณเนยนำอยู่สี่ประตูต่อสองครับ ต่อบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณเนยคาเซมิโร่เบลเบเด้โอ้โหคาเซมิโร่โดนเวลาคว่ำไปแล้วครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้เล่นต่อฮะ อาราบาดักได้ครับอาราบาของคุณจอมเนี่ยจะยืนเป็นแบ็คขวานะครับ จ่ายลูกนี้แรงไปครับลูมินิเก้ไม่ได้บอล คุณเนยได้บุกอีกครั้งหนึ่งโรนัลดินโญ่พลิกยังไม่ผ่านอาราบาครับสองจังหวะติดนะอาราบาแย่งไปได้ แล้วไปถึง ซาเน่ครับโรนัลดินโญ่ฉีกไปทางด้านซ้ายจะคืนซาเน่ฉลับนิดนึงฮะแล้วแคมเบลแคมเบลระวังโดนขโมยครับขโมยไปแล้วครับซาเน่หลุดไปยิงด้วยซ้ายโอ้โหยังติดเซฟของโอลิเวอร์คาน ยังไม่ให้ครับโอลิเวอร์คานยังไม่ให้ประตูที่สามให้กับคุณจอมครับ กำลังจะเข้าสู่ยี่สิบนาทีสุดท้ายนะฮะมีกดหยุดเกมแล้วครับเดี๋ยวรอบอลตายฮะบอลมาถึงแรดฟอร์ดครับพักไว้เบคแฮมเบิร์นสวยทีเดียวครับโอ้โหแล้วหลุดเลยฮะเมสซี่ยิงไปแล้วสามครับลูกที่สี่หักหักเข้าซ้ายยิงอีกทีหนึ่งลูกที่สี่ของเมสซี่ครับลูกที่ห้าของคุณเนยโอ้ ใจเย็นจริงๆครับ ลูกแทงลูกนี้หลุดเลยนะครับ แบ็กซ้ายของคุณจอมจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับดูขึ้นมาสูงมากนะครับ แรดฟอร์ดเป็นคนพักนะครับแล้วตวัดให้กับเมสซี่โอ้ดูเมสซี่หักหลบโซคัมเบลครับ หักเข้าซ้ายนี่แล้วมุมแบบนี้สบายเลยฮะยิงเป็นเมสซี่ล่างผมยาวครับ ดูฮะโยกหลบเหมือนจะหลังหักเลยนะฮะแคมเบล ห้าประตูต่อสองครับโอ้โหไปแล้วหรือเปล่าฮะ ยังไงครับเนี่ย คุณจอม <laughs> โดนคุณเนยต้อนไปถึงห้าประตูต่อสองแล้วครับตอนนี้ แพ้ทางแพ้แผนกันหรือเปล่าครับซีซั่นนี้นี่นะฮะสีสันของซีซั่นนี้นะครับ เลือกทีมกันมาเลยฮะ false nine ของคุณเนยนี่ได้ผลนะครับฝั่งคุณจอมตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนสามประสานหน้าเลยนะครับเปลี่ยนสามตัวเลยนะครับส่งโยฮันคัฟ เมสันกรีนวูดแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายครับ ฝั่งของคุณเนยก็เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะคุณเนยจะส่งไมเคิลโอเว่นนะครับลงมาแทนโรนัลดินโญ่นะฮะเพราะว่าตัวสำรองแกมีแค่นั้นแหละครับที่เหลือเป็นบอลขาว <laughs> มาดูจังหวะของคุณจอมครับเมสันกรีนวูดพลิกเข้าขวาตุ้มเข้าไหมเรียบร้อยครับโอ้โห สามประตูต่อห้าแล้วครับตีตื้นมาแล้วจากเมสันกรีนวูดครับ ลงมาเป็น super sub ครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับดูฮะจังหวะบังแล้วพลิกหนี เบคเคนบาวเออร์ครับยิง เต็มข้อครับเข้ามุมดิกเลยนะครับ ดูฮะตัวสำรองโยฮันครับจ่ายตบเข้ามาให้กับเมสันกรีนวูดพลิก ผ่าน เบคเคนบาวเออร์ได้ครับแล้วยิงเหมือนจะชนเสาด้วยนะครับ เอาละครับตีตื้นมาเป็นสามประตูต่อห้าครับเหลืออีกสองลูกกับสิบห้านาทีไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ การแข่งระดับนี้นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสองประตูภายในไม่กี่นาทีนะครับ โยฮันครับฝืนไว้หน่อยฮะแต่ว่า ฝั่งนี้ก็ฝืนเหมือนกันครับได้บุกต่อครับคุณจอมซาร่าโอ้โหซาร่าแกจะแหวกสามเข้าไปยิงเลยนะครับใจคอ แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับแล้วก็ไมเคิลโอเว่นนะฮะยืนตรงกลางนะครับ โดนแย่งกลับไปอีกครั้งหนึ่งฮะตอนนี้คุณจอมบี้แล้วครับ กินวูดพลิกอีกแล้วครับเข้าขวาโอ้ยแหมหักไปหักย้อนกลับไปนะเข้าขวาโล่งแล้วนะครับแต่ว่าหักต่อเนื่องไปหน่อยครับแล้วตักลูกนี้เมสซี่จะหลุดอีกหรือเปล่าครับจะเอาลูกที่ห้าหรือเปล่าครับเมสซี่แหมไม่ได้ครับ โอ้ จ่ายบอลออกข้างไปเลยครับคุณจอมเป็นลูกทุ่มของคุณเนยครับเหลือประมาณเจ็ดนาทีนะครับกับสองลูก คุณจอมจะกลับมาได้หรือเปล่าครับ แต่เป็นบอลของคุณเนยด้วยนะครับเออร์วินเติมมาแล้วครับเบิร์นไปให้กับแรดฟอร์ดริมเส้นหักย้อนเข้ามาโอ้โหตุงเลยครับ ไมเคิลโอเว่นครับยิงประตูที่หกให้กับคุณเนยโอ้โหดับความหวังเลยหรือเปล่าครับลูกนี้ โอ้ต้องชมแรดฟอร์ดหยุดบอลครับหยุดไม่ให้บอลออกม้วนกลับมาจ่ายแล้วยิง tap in เลยฮะดีดเข้าไปแบบ ตะข่ายตุงสวยมาก เผาขนนะฮะดูฮะหยุดบอลแล้วคาซิยาสก็ยืนมองนะฮะยังไม่ออกมารับบอลโอ้โห แสกหน้าครับหกประตูต่อสามครับโอ้โห นี่ปิดช่องไม่ให้คุณจอมตีเสมอได้เลยนะฮะแต่คุณจอมก็ยังบุกต่อครับไม่ต้องสนใจสกอร์ครับกินวูดพลิกเข้าขวาวนกลับมาเข้าซ้ายยังไม่มีช่องฮะโยฮันคัฟกระแทกได้ฟาวไหมได้ฟาวไหมผู้ตัดสินว่าไงผู้ตัดสินก็ต้องเป่าหยุดแหละครับ เบคแฮมไปเล่นบอลแบบนี้ ก็ต้องให้เป็นจังหวะ ฟาวของคุณจอมครับได้ฟรีคิกฮะ เมสันกินวูดจะยิงเองหรือเปล่าไม่แล้วครับเปลี่ยนฮะ ถึงแม้สกอร์มันห่างสามลูกแต่ก็ต้องลองฮะต้องเอาอีกฮะ ใช้เป็นดาวิดอาราบาครับ ทำท่าจะยิงแต่ไหลเข้าไปจุดนัดพบไม่ได้ครับไปถึงโอลิเวอร์คานบอมมากลางสนาม แรดฟอร์ดเก็บได้ครับเบคแฮม แทงลูกนี้หลุดอีกแล้วครับโอเว่นโอ้โหตรงนั้นโรเบอร์สันเหมือนจะหลุดบ่อยเหลือเกินนะครับเมสซี่พักแรดซี่ยิง แถมไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห เจ็ดประตูต่อสามครับ แล้วเป็นลูกที่สองของแรดฟอร์ดครับ จังหวะสวนจากฟรีคิกครับ แหมเมสซี่แหมถ้าเป็นเรื่องจริงน่าจะต้องให้ man of the match นะฮะเมสซี่ทั้งยิงทั้งจ่ายครับ baby goal ฮะไมเคิลโอเว่น ฉีกไปด้านขวาแล้วเมสซี่ตบเข้ามาตรงกลางนะครับสลับตำแหน่งกันพอดีเลย หักมาให้แรดฟอร์ดครับเจ็ดประตูต่อสามครับ เก้าสิบบวกสองครับ เหลือเวลาอีกน้อยฮะ เป็นจังหวะ final play ของคุณจอมฮะขออีกลูกได้ไหมฮะโยนครับหักมากินวูดยิง <laughs> ข้ามคานไปเลยผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหคุณจอมโดนคุณเนยถล่ม เจ็ดประตูต่อสามครับของบอลเยอะกว่าเล็กน้อยแต่โอกาสยิงมากกว่านะครับยิงสิบเอ็ดครั้งเข้ากรอบสิบครั้งเลยฮะแล้วเป็นประตูเจ็ดครั้งครับโอ้โห สุดท้ายนะครับซีซั่นนี้คุณเนยเอาชนะคุณจอมไปได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับรอผู้ชนะสายบนนะฮะใครจะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ไปครองนะครับรอติดตามต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ